สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวฮึดเฮือกสุดท้ายในการลุ้นแชมป์ของโมนาโก ในฤดูกาลนี้นะครับโมนาโกของนิโก้โควาชถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเกมรุกเนี่ยนี่คือจุดเด่นของโมนาโกทีมนี้เลยครับโมนาโกเนี่ยยิงไปแล้ว70 ประตูในฤดูกาลนี้ในเกมลีกนะครับและก็พวกเขาเนี่ยเอาชนะทีมที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงมาได้ทั้งเกมเหย้าและก็เยือนในซีซั่นนี้แต่พวกเขาก็มีจุดอ่อนแหละครับจุดอ่อนของโมนาโกคือเกมรับเพราะถึงแม้ว่าเกมรุกของพวกเขาจะยอดเยี่ยมมากขนาดไหนแต่เกมรับเนี่ยถือว่าเป็นจุดบกพร่องยังเป็นบอดอยู่นะครับเสียไปถึง38ประตูซึ่งถ้าเทียบกับทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันอย่างลิวปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่าจะเป็นลียงเนี่ยถือว่าเยอะอยู่พอสมควรเลยครับที่พวกเขาเนี่ยเสียประตูไปแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีเกมรุกที่ดีแล้วก็เฉียบคมแดนกลางเนี่ยมีทั้งเชสฟาเบกัสโกโลวินไคโอเกลสันมาตินแนวรุกสุดคมก็มีเบนเยดแดกับโฟรันอยู่นะครับซึ่ง2คนนี้เนี่ยยิงรวมกันในลีกไปแล้วถึง29ประตูจนทำให้โมนาโกเนี่ยขึ้นมาเบียดแย่งแชมป์ลีกได้ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ซึ่งตอนนี้ครับเกมลีกเอิงเนี่ยเหลือเพียงแค่5เกมเท่านั้นและโมนาโกมีโอกาสนะครับที่จะฮึดเฮือกสุดท้ายแล้วขึ้นมาเป็นแชมป์ใน5เกมที่เหลือต่อจากนี้ครับก็เจอกับอองเช่โอลิมปิกรียงเจอกับแรมส์แล้วก็แรนส์แล้วก็ลองนะครับผมโดยเกมหนักถือว่ามีหลายเกมอยู่นะครับเพราะว่าจะต้องเจอกับลียงทีมที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันโดยตรงแถมทางด้านของโมนาโกกับลียงเนี่ยยังลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยกันซะอีกนะครับเพราะว่าลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยได้โควต้าไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีก3ทีมเท่านั้นนะครับที่4ต้องไปเตะยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับและใน2เกมสุดท้ายนะครับโมนาโกเนี่ยต้องเจอกับแลนส์แล้วก็ลองซึ่ง2ทีมเนี่ยกำลังแย่งอันดับ5เพื่อจะได้สิทธิ์ไปเตะยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกบอลถ้วยใหม่ของทางยูฟ่าที่มึงจัดมาในซีซั่นหน้านั่นแหละครับและตอนนี้เนี่ยกำลังลุ้นกันมาสุดๆเลยซึ่งถ้าถามว่ามันยากไหมที่โมนาโกจะสามารถเก็บแต้มได้เต็มๆ15แต้มมันก็ยากอยู่เลยครับก็ถือว่ามันไม่มีอะไรที่ง่ายอยู่แล้วในการจะเป็นแชมป์นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะเป็นแชมป์เนี่ยคุณต้องทำให้ได้เพราะนับตั้งแต่ที่โมนาโกหักปากกาเซียนคว้าแชมป์ลีกเอิงได้ในปี 2016 ถึง 2017 เนี่ยโดยการทิ้งห่างปารีสถึง8แต้มพวกเขาเนี่ยผลงานก็ค่อยๆร่วงลงมานะครับเพราะปีต่อมาครับถึงแม้ว่าโมนาโกเนี่ยจะจบรองแชมป์ลีกเอิงแต่ก็ถูกปารีสเนี่ยทิ้งห่างไปถึง13แต้มเลยทีเดียวซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแย่นะครับเพราะถึงแม้ยังไงเนี่ยพวกเขาก็เป็นรองแชมป์ลีกเอิงและพวกเขาเนี่ยก็ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่ดีเลยครับแต่พอปีต่อมาครับทุกๆอย่างเนี่ยมันก็เริ่มแปรเปลี่ยนไปนะครับจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับในปี 2018 ถึง 2019 นะครับโมนาโกผลงานดิ่งลงอย่างน่าตกใจ 13 เกมแรกของโมนาโก ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นและนั่นคือเกมแรกของฤดูกาลครับโมนาโกเนี่ยเอาชนะน็องต์ไปได้ 3-1 และจากนั้นพวกเขาไม่ชนะใครอีกเลย 12 เกมทำให้ทางดิมิทรี ลีโบลอฟเลฟเจ้าของชาวรัสเซียเนี่ยทำการเปลี่ยนโค้ชถึง 4 รอบนะครับเลโอนาร์โด ยาดิมครับออกไปเป็นเทอรี่ อองรีนะครับผมสุดยอดตำนานนักเตะแห่งโลกฟุตบอลมาคุมแทนแต่ไม่ work ครับสุดท้ายเนี่ยอองรีก็ถูกปลดไปแล้วก็เป็นฟรองก์พาซี่นะครับมาคุมทัพแบบช่วงสั้นๆแป๊บหนึ่งเลยครับแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวครับเพราะว่าทางลิโบลอฟเลฟคิดว่าถ้าปล่อยแบบนี้โมนาโกตกชั้นแน่นอนก็เลยตัดสินใจครับดึงยาดิมกลับมาคุมทัพเช่นเคยในช่วงของเดือนมกราคมซึ่งจริงๆแล้วนะครับทางด้านของโมนาโกในตอนนั้นเนี่ยก็มีการเสริมนักเตะมาทั้งในช่วงของตลาดซัมเมอร์แล้วก็ตลาดหน้าหนาวมาพอสมควรไม่ว่าจะเป็นโซฟาเน่ ดียอปจากแลนส์ครับวิลสัน อีซีดอร์จากแลนส์โรเบิร์ต นาวาโรจากบาร์เซโลนาโจนาธาน ปานโซจากเชลซีเปเล่จากลีโออาฟอันโตนิโอบาเรกาจากโตริโนจะเป็นอเล็กซานเดอร์โกโรวินจาก CSK มอสโกเบนจามินเฮนริชจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนแล้วก็มีการยืมตัวนักเตะมาครับอย่างเกลสันมาตินมาจากแอตมาดริดคาร์ลอสเวนิซิอุสมาจากนาโปลีอาเดรียนซิลวามาจากเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งท้ายที่สุดนะครับพอยาดิมเนี่ยกลับมารอบที่ 2 ค่อยๆพาโมนาโกทีมนี้กลับขึ้นมาจากโซนหนีตายได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยอำนาจของโมนาโกจมอยู่ที่ 18 แล้วก็ 19 มาเกือบ20 เกมเลยทีเดียวแต่พอทางด้านของยาดิมมาเนี่ยค่อยๆพาทีมคว้าชัยได้เสมอไปบ้างแพ้ไปบ้างท้ายที่สุดนะครับโมนาโกจบที่ 17 ของตารางรอดตกชั้นได้แบบฉิวเฉียดซึ่งโมนาโกเนี่ยมีแต้มห่างจากดิชงที่ 18 เพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นในตอนนั้นและพอปีต่อมาครับโมนาโกก็เริ่มดีขึ้นครับพวกเขาเนี่ยจบที่ 9 ในปี 2019 ถึง 2020 ฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งในช่วงของครึ่งซีซั่นแรกในตอนนั้นเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมนะครับจากยาดิมเนี่ยเป็นโรเบโต โมเรโนแทนในปีนั้นนะครับจนกระทั่งมาถึงช่วงที่ลีกเอิงเนี่ยต้องปิดตัวไปแล้วก็ตัดจบไปด้วยสถานการณ์โควิดนะครับแล้วก็ทางดิมิทรี ลิโบลอฟเลฟนะครับได้ปลดโมเรโนออกไปแล้วก็แต่งตั้งกุนซือชาวโครเอเชียอย่างนิโก้โควัชมาคุมทัพแทนในช่วงของกรกฎาคมในปี 2020 นะครับแล้วก็มีการเสริมนักเตะเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นแอ็กเซลดีซาซี่จากแรมส์นะครับไคโอเอริเก้จากแอตมาดริดเควินโวรานมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนวิโตมาโนเน่นายทวารจากเรดดิ้งรวมไปถึงเคปินเดียต้าจากคลับบรูชนะครับแล้วก็มีการขอยืมฟลอเรนติโน ลุยส์มาจากเบนฟิก้าอีกด้วยนะครับซึ่งโมนาโกในยุคของโควัชเนี่ยทำผลงานได้ดีจนกระทั่งตอนนี้ครับโมนาโกขึ้นมาลุ้นแชมป์ลีกแบบเต็มตัวแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยพร้อมจะแย่งแชมป์กับลิวกับปารีสแซงต์แชร์แมงและก็โอลิมปิกลียงแล้วนักเตะอย่างเบนเยตเดลโวรันเชสฟาเบกาสบิลซีดีเบเกลสันมาตินเซฟานโยเวติชโซเมเนดิออฟและก็คนอื่นๆเนี่ยเร่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนตอนนี้ไล่ลิวจากฝูงเพียงแค่2แต้มเท่านั้นซึ่งเหลือการแข่งขันอีก5เกมโมนาโกทีมนี้ยังสามารถที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นแชมป์ลีกเอิงได้อยู่จากนี้ก็ต้องมารอดูนะครับว่าโมนาโกจะสามารถคว้าแชมป์ลีกสมัยที่9มาครองได้หรือเปล่า รวมไปถึงฟุตบอลคูปเดอฟรองนะครับบอลถ้วยของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยโมนาโกจะสามารถทะลุเข้าถึงรอบต่อไปได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ครับพวกเขาเนี่ยเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปแล้วหลังจากที่รอบไปสุดท้ายนั้นเอาชนะลียงมาได้2-0นะครับคิดว่าปีนี้โมนาโกจะถึงแชมป์ไหมหรือคิดว่าใครจะแชมป์และโมนาโกจะจบที่เท่าไหร่จะมีแชมป์สักถ้วยติดไม้ติดมือไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวของฮึดเฮือกสุดท้ายในการลุ้นแชมป์ของโมนาโกเรื่องเด็ด7ยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ